สวัสดีจ้า มื้อนี้ลงเวร 4 โมงแลงนะจ้า นุ่มนิ่มก็ได้แวะมาซื้อของตุนเข้าตู้เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวสิบ่ทันเวลาผู้ชายเพิ่นเข้ากะ ถ้าเว้าขึ้นมาแล้วแนวนี้ก็คือ ก็ต้องเฮ็ดหยังที่แบบเร่งรีบเนาะค่ะ แต่ต่อให้เร่งรีบปานใด กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องคือเก่าล่ะจ้า พอแต่กลับเข้ามาฮอดบ้าน ก็เลยมาเฮ็ดกับข้าวง่ายๆ กินนะคะ นี่ล่ะจ้า กับข้าวง่ายๆ ของเฮา ก็คือกินง่าย เฮ็ดง่ายนะคะ เมนูที่แนะนำมื้อนี้ก็คือ ผัดกะเพราด้วยซอสผัดกะเพราหมีปรุงล่ะค่ะ บางคนก็ถามว่าแซ่บบ่ สำหรับนุ่มนิ่มก็แซ่บนะคะ แล้วก็การยืนยันรีวิวจากลูกค้ากว่า 3,000 กว่ารีวิวเนาะค่ะ แต่พอเว้ามาฮอดถึงนี่แล้วก็ขออธิบายซอสให้คนที่เพิ่นบ่ทันรู้จักเข้าใจแหน่เนาะค่ะเนาะ ซอสกะเพราสูตรพริกแห้งโบราณนะคะ มาตรฐานส่งออกเนาะจ้ะเนาะ มีใบรับรอง อย. รับแม่บ้านสายจวดแบบเฮาล่ะจ้า วัยทำงานเนาะ อิหยังก็ต้องฟ้าวต้องรีบจ้า นี่เลยจ้า กะเพราทำง่ายไม่ต้องปรุงเพิ่มนะคะ อายุการเก็บรักษาก็ 1 ปี หรือไผที่เฮ็ดกับข้าวบ่เก่งก็เตรียมเนื้อสัตว์ บ่ว่าจะเป็นหมู เห็ด เป็ด ไก่ ได้หมดนะคะ ประมาณ 100 กรัม ตั้งกระทะใส่ไฟแรงเลยจ้า ใส่เนื้อหมูลงไปนะคะ ใส่เนื้อสัตว์นั่นล่ะจ้า ที่ไล่มาทั้งเบิดนั่นล่ะ ใส่หยังก็ได้ ไปผัดให้มันสุก แล้วก็เทซอสกะเพราลงไป 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ผัดให้เข้ากันจ้า เนี่ย คนไปเรื่อยๆ นะคะ ผัดให้เข้ากัน หรือใครต้องการน้ำขลุกขลิกก็เติมน้ำลงไปจักหน่อยนะคะ ผัดให้เข้ากัน ใส่ใบกะเพราสดลงไปจ้า ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ใดที่รับชมคลิปแล้วสนใจก็จิ้มตะกร้าหน้าคลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ คอนเฟิร์มเด้อจ้า ของแซ่บเนาะ ของแซ่บทำง่ายประหยัดเวลานะคะ บ่ว่าสิอยู่แฟลตอยู่หยัง ทันงานทันกะนะคะเนี่ย กะเพราง่ายๆ อิ่มท้องสบายเลยนะคะ นอกจากจะผัดกะเพราแล้วภายใน 3 นาทีแล้ว 3 นาทีนี่ได้ไข่ดาวนำเด้อจ้า แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นี่ ก็ย้านผู้ใดเพิ่นเบิ่งโดนเนาะ เพิ่นจะเบื่อ ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปทอดไข่ดาวให้เบิ่งนะคะ นี่สำหรับเฮาคลิปนี้เฮาก็จะผัดโดน ผัดโดนนี่บ่แม่นหยังเด้จ้า ลืมล้างใบกะเพรา เลยได้เป็นผัดให้หมู่เบิ่งโดนแหน่ กว่าจะล้างใบกะเพราเนาะจ้า ล้างแล้วก็มาเด็ด เพราะว่ากะเพราน่ะ ดีที่ยังเก็บมา กะเพราเฮาก็ปลูกกินเองนะคะ ปลูกไว้ข้างบ้าน แล้วก็เอามาใส่ผัดกินนี่ล่ะจ้า แบบเร่งรีบนะคะ นี่ผัดกะเพราง่ายๆ ค่ะ กะเพรานี่ก็ปลูกง่ายนะคะ เป็นพืชที่ปลูกง่ายสำหรับบ้านเราเนาะ เด็ดก้านเสียบดินก็ติดเด้อจ้า นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ ผู้ใดสนใจก็อย่าลืมจิ้มตะกร้าหน้าคลิปเด้อจ้า